กกต.ตรังจัดประชุมคณะอนุกรรมการประจำเขตเลือกตั้งเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดตรัง กลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุไฟไหม้ภายในเขตพื้นที่ท่าอากาศยานตรังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไว้ได้ทันไม่มีสิ่งใดเสียหายเครื่องบินสามารถขึ้นลงได้ตามปกติ รายละเอียดเหล่านี้ติดตามได้จากสายชนธรรมกุลในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามชมข่าวตรังยามบ่ายนะคะประจำวันจันทร์ที่ 3 มีนาคม 2557 ค่ะข่าวแรกนะคะก็คงเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการจัดการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาค่ะซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรังนะคะก็จัดประชุมคณะอนุกรรมการประจำเขตเลือกตั้งอำเภอค่ะผู้ช่วยปฏิบัติงานและเจ้าหน้าที่การเงินธุรการนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาของจังหวัดค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมธรรมรินทนาอำเภอเมืองจังหวัดตรังนายสุรพลวิชัยดิษฐ์ประธานกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดตรังนะคะเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการประจำเขตเลือกตั้งอำเภอซึ่งตั้งขึ้นมาจากในอำเภอหรือปลัดอาวุโสอำเภอนั้นๆผู้ช่วยปฏิบัติงานคณะกรรมการคณะอนุกรรมการประจำเขตเลือกตั้งอำเภอและเจ้าหน้าที่การเงินธุรการประจำเขตเลือกตั้งอำเภอสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาใหม่เป็นการทั่วไปในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคมนี้ทั้งนี้นะคะเพื่อให้อนุกรรมการประจำเขตเลือกตั้งอำเภอมีความรู้ความเข้าใจเรื่องกระบวนการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาและการปฏิบัติงานในหน้าที่ของคณะอนุกรรมการประจำเขตเลือกตั้งอำเภอได้อย่างแม่นยำเรียบร้อยนะคะมีประสิทธิภาพผู้เกี่ยวข้องนะคะปฏิบัติหน้าที่ได้ถูกต้องตามกฎระเบียบกฎหมายมีมาตรฐานเดียวกันค่ะโดยมีคณะอนุกรรมการประจำเขตเลือกตั้งอำเภอผู้ช่วยปฏิบัติงานและเจ้าหน้าที่การเงินธุรการประจำเขตเลือกตั้งนะคะ เข้าร่วมประมาณ 40 คนค่ะสำหรับสมาชิกวุฒิสภานะคะก็มีได้จังหวัดละ 1 คนใช้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งค่ะซึ่งจังหวัดตรังนะคะโดยภาพรวมก็มีทั้งหมด 10 อำเภอมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 889 หน่วยนะคะแล้วก็มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า 400,000 คนค่ะ ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภานะคะก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะได้ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคมนี้ด้วยค่ะมาต่อกันที่ในเรื่องของกระทรวงยุติธรรมนะคะจัดโครงการสื่อสารองค์กรสู่ภูมิภาคเพื่อขับเคลื่อนแผนปฏิบัติราชการกระทรวงยุติธรรมประจำปีงบประมาณ 2557 ค่ะ เช้าวันนี้ที่ห้องประชุมโรงแรมธรรมรินทนาอำเภอเมืองจังหวัดตรังสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์กระทรวงยุติธรรมจัดโครงการสื่อสารองค์กรสู่ภูมิภาคเพื่อขับเคลื่อนแผนปฏิบัติราชการกระทรวงยุติธรรมประจำปีงบประมาณ 2557 สำหรับการประชุมในครั้งนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงยุติธรรมในส่วนภูมิภาคได้รับทราบนโยบายของกระทรวงยุติธรรมเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้สอดคล้องกับการแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชนรวมไปถึงการปรับปรุงและพัฒนาปฏิบัติราชการให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้นค่ะโดยกระทรวงยุติธรรมนะคะได้เน้นด้านการบริหารจัดการและการทำงานเชิงบูรณาการซึ่งมุ่งหวังให้ข้าราชการและผู้เกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการวางแผนร่วมการทำงานโดยสิ่งสำคัญนะคะคือเน้นการช่วยเหลือประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมให้เข้าถึงความเป็นธรรมได้ง่ายสะดวกรวดเร็วสำหรับการสัมมนาในครั้งนี้นะคะก็มีผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างและบุคลากรจากกระทรวงยุติธรรมกว่า 100 คนเข้าร่วมการประชุมค่ะ เรื่องปัญหาภัยแล้งนะคะก็ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขนะคะซึ่งมีพี่น้องประชาชนนะคะได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งแล้วซึ่งทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังนะคะก็ได้ประกาศเขตให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้วนะคะจำนวน 8 อำเภอค่ะทั้งนี้เป็นผลมาจากการเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาค่ะ นายอำนวยจันทรัตน์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังเปิดเผยถึงสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดตรังในขณะนี้ว่าทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังได้ประกาศเขตให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยแล้งปี 2557 แล้วจำนวน 8 อำเภอนะคะซึ่งเป็นการรวบรวมข้อมูลนะคะตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 2 มีนาคม 2557 ค่ะประกอบด้วยอำเภอปะเหลียนอำเภอห้วยยอดอำเภอเมืองตรังนะคะอำเภอวังวิเศษอำเภอหาดสำราญอำเภอสิเกาอำเภอกันตังและอำเภอย่านตาขาวค่ะโดยมีประชาชนได้รับผลกระทบจำนวน 11,833 ครัวเรือน 50,172 คนนะคะทั้งนี้เป็นผลมาจากเกิดฝนทิ้งช่วงตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาทำให้แหล่งน้ำทางธรรมชาติแห้งขอดประชาชนได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคต้องการความช่วยเหลือจากหน่วยงานทั้งทางราชการนะคะทั้งนี้นะคะทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังได้ประกาศให้พื้นที่ทั้ง 8 อำเภอดังกล่าวเป็นเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยแล้งและพร้อมประสานงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะนำรถบรรทุกน้ำอุปโภคบริโภคช่วยเหลือประชาชนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้และขอให้ทุกอำเภอค่ะเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนนะคะเนื่องจากคาดว่าในปีนี้สถานการณ์ภัยแล้งจะมีความรุนแรงกว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ทางสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดก็ได้ประสานกับทุกองค์กรนะครับที่มีรถบรรทุกน้ำอยู่ขอเรียนว่าในตอนนี้ในส่วนของจังหวัดตรังเรานั้น มีอยู่ประมาณ 90 คัน นะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะประจำอยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆในพื้นที่ นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมน่ายินดีว่าผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้มีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า นะครับทั้งในส่วนของก่อนเกิดภัยก็คือในเรื่องของการเตรียมการจัดสรรจัดหารถบรรทุกน้ำ สำรองไว้ในส่วนของอบต.ตนเอง นะครับและก็ในส่วนของการซ่อมแซม ถังเก็บน้ำหรืออ่างเก็บน้ำอะไรต่างๆเตรียมพร้อมไว้ สำหรับ แจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ รองรับ ภาชนะ เก็บน้ำไว้เพื่อในกรณีของกรณีการเกิดภัยแล้งนะครับ
ค่ะก็เป็นคำเตือนนะคะจาก ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังนะคะซึ่งคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ในพื้นที่นะคะที่ได้รับความเดือดร้อนก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมรับมือหรือแม้แต่ ทางคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เดือดร้อนนะคะแต่อาจจะเกิดภาวะของการที่มีน้ำไม่ไหลบ้างนะคะก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมในการใช้น้ำอย่างถูกต้องด้วยนะคะช่วงนี้นะคะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ถ้าให้คุณเลือกระหว่างขับรถช้าๆและถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย หรือขับรถเร็วแป๊บเดียวก็ถึงแต่คุณอาจจะประมาทจนเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คุณจะเลือกข้อไหน งดใช้ความเร็วขณะขับรถ ตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและคนที่คุณรักด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ในระบอบประชาธิปไตยเป็นสังคมที่ยอมรับในความแตกต่าง การร่วมมือและการประนีประนอมนำไปสู่ฉันทามติ มหาตมะคานธี มหาวีรบุรุษของอินเดีย ตัวแทนแห่งสันติภาพกล่าวไว้ว่า การขาดความอดกลั้นคือรูปแบบหนึ่งของความรุนแรง และเป็นอุปสรรคของการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณประชาธิปไตย หันหน้าพูดคุยกัน ยุติความขัดแย้งทางความคิด ยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง หยุดความรุนแรง ยุติความขัดแย้ง หันมาสร้างสังคมให้เป็นสุข
Audio Jungle.
ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบการเมืองของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชน มาช่วยกันสร้างประชาธิปไตยให้เข้มแข็งด้วยการขวนขวายศึกษาหาความรู้พัฒนาตนเอง ใช้สิทธิและหน้าที่พลเมืองที่ดีเข้าไปแสดงความคิดเห็น มีส่วนร่วมในการบริหารบ้านเมือง ร่วมตัดสินใจในการใช้ทรัพยากรของชาติ ร่วมพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ทั้งระดับชุมชน จังหวัด และประเทศอย่างแข็งขัน ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ค่ะมาต่อกันที่นะคะเกิดเหตุระทึกไฟไหม้นะคะภายในเขตพื้นที่ท่าอากาศยานตรังค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็เร่งควบคุมเพลิงนะคะก็ตอนนี้ก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเวลาประมาณ 22 นาฬิกาค่ะได้เกิดเหตุไฟไหม้นะคะข้างทางริมถนนตรังปะเหลียนเป็นระยะทางประมาณ 400 เมตรค่ะก่อนลุกลามไปริมรั้วลวดหนามของท่าอากาศยานตรังซึ่งได้สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านบริเวณนั้นนะคะรวมทั้งผู้ขับขี่สัญจรไปมาโดยชาวบ้านรายหนึ่งเล่าว่านะคะไฟได้เริ่มลุกไหม้ขึ้นริมรั้วของท่าอากาศยานตรังฝั่งทิศใต้โดยไม่ทราบสาเหตุอาจเป็นผลมาจากการโยนก้นบุหรี่ทิ้งนะคะไปของผู้ขับขี่ค่ะจนทำให้เกิดประกายไฟลุกไหม้หญ้าข้างทางซึ่งเกิดมาจากความแห้งแล้งอย่างหนักหรือการเผาหญ้าของเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานตรังซึ่งก็ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุที่แน่ชัดได้นะคะก่อนที่ไฟจะลุกลามไปตลอดทั้งแนวรั้วในเวลาอันรวดเร็วค่ะแต่โชคดีนะคะที่บริเวณดังกล่าวอยู่ห่างจากบ้านเรือนและท่าอากาศยานนะคะ จึงไม่ทำให้เกิดความเสียหายใดๆและเป็นเหตุที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีต่อมานะคะเมื่อเวลา 23 นาฬิกาค่ะก็ได้มีเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานตรังนะคะนำรถดับเพลิงนะคะเข้าควบคุมเพลิงภายในเขตท่าอากาศยานตรังส่วนเจ้าหน้าที่ตำบลโคกหล่อก็นำรถดับเพลิงมาฉีดสกัดไฟด้านข้างรั้วท่าอากาศยานตรังแล้วก็ริมถนนนะคะโดยใช้เวลาเกินกว่า 1 ชั่วโมงนะคะก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ไม่ให้ลุกลามไปยังสนามหญ้าข้างรันเวย์และออกไปยังบริเวณข้างเคียงค่ะก็โชคดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับความเสียหายใดๆนะคะซึ่งช่วงนี้คุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะที่เดินทางไปตามพื้นที่ต่างๆที่มีหญ้าแห้งแล้งนะคะพื้นที่ป่าแห้งแล้งก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับการสูบบุหรี่แล้วก็ทิ้งก้นบุหรี่ลงนะคะอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นมาได้ค่ะ มาต่อกันที่ทางเจ้าหน้าที่ธุรการอบต.น้ำผุดนะคะก็ซิ่งรถเก๋งนะคะไปรับลูกกับภรรยาค่ะแต่ว่าเสียหลักนะคะพุ่งชนต้นไม้จนเสียชีวิตค่ะ ร้อยตำรวจเอกมังกรชัยเพชรนะคะร้อยเวรสภ.เมืองตรังได้รับแจ้งเหตุรถเก๋งเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทางซึ่งทำให้คนขับนะคะเสียชีวิตคาที่ค่ะหน้าโรงเรียนต้นบากราชบำรุงนะคะตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะหลังรับแจ้งจึงรีบรุดไปที่เกิดเหตุนะคะพบกลุ่มผู้มุงดูเหตุการณ์อย่างหนาแน่นแล้วก็สภาพรถยนต์เก๋งสีบรอนซ์เงินนะคะถูกอัดก๊อปปี้เข้ากับต้นไม้ข้างทางสภาพรถเสียหายอย่างหนักค่ะป้ายทะเบียนนะคะพร้อมกันชนได้หลุดกระเด็นออกจากตัวรถตกลงไปในคูน้ำข้างทางซึ่งก็เป็นหมายเลขทะเบียนนะคะกไก่งงู5212ตรังส่วนคนขับก็เสียชีวิตนะคะคาที่ค่ะทราบชื่อคือนายฐานุพัฒน์นะคะเวสเตงนะคะตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการอบต.น้ำผุดอายุ37ปีค่ะอยู่บ้านเลขที่237หมู่1ถนนตรังปะเหลียนอำเภอยะตาขาว ตำบลยะตาขาวอำเภอยะตาขาวจังหวัดตรังนะคะโดยผู้ตายค่ะ ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธินะคะก็ได้ช่วยกันงัดร่างออกจากตัวรถแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะจากการสอบถามของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าผู้ตายนะคะได้ขับรถมาด้วยความเร็วสูงประมาณ 150-160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะเพื่อที่จะรีบไปรับภรรยาและลูกนะคะหลังเลิกเรียนที่ตัวเมืองตรังแล้วก็จะรีบไปงานเลี้ยงกับกลุ่มเพื่อนทางอบต.น้ำผุดนะคะจึงได้ขับรถเร็วแล้วก็ประจบกับบริเวณดังกล่าวสภาพถนนไม่ค่อยดีค่ะจึงทำให้เกิดการเสียหลักนะคะลงข้างทางพุ่งชนต้นไม้แล้วก็เสียชีวิตดังกล่าวนะคะซึ่งก็การขับขี่ เราก็เตือนกันอยู่เสมอนะคะในเรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วก็ระมัดระวังนะคะเพื่อป้องกันการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินด้วยนะคะซึ่งคุณผู้ชมก็ต้องให้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะช่วงนี้นะคะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ถ้าให้คุณเลือกระหว่างขับรถช้าๆและถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย หรือขับรถเร็วแป๊บเดียวก็ถึงแต่คุณอาจจะประมาทจนเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คุณจะเลือกข้อไหน ลดใช้ความเร็วขณะขับรถ ตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและคนที่คุณรักด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ในระบอบประชาธิปไตยเป็นสังคมที่ยอมรับในความแตกต่าง การร่วมมือและการประนีประนอมนำไปสู่ฉันทามติ มหาตมะคานธี มหาวีรบุรุษของอินเดีย ตัวแทนแห่งสันติภาพกล่าวไว้ว่า การขาดความอดกลั้นคือรูปแบบหนึ่งของความรุนแรง และเป็นอุปสรรคของการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณประชาธิปไตย หันหน้าพูดคุยกัน ยุติความขัดแย้งทางความคิด ยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง หยุดความรุนแรง ยุติความขัดแย้ง หันมาสร้างสังคมให้เป็นสุข ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบการเมืองของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชน มาช่วยกันสร้างประชาธิปไตยให้เข้มแข็งด้วยการขวนขวายศึกษาหาความรู้พัฒนาตนเอง ใช้สิทธิและหน้าที่พลเมืองที่ดีเข้าไปแสดงความคิดเห็น มีส่วนร่วมในการบริหารบ้านเมือง ร่วมตัดสินใจในการใช้ทรัพยากรของชาติ ร่วมพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ทั้งระดับชุมชน จังหวัดและประเทศอย่างแข็งขัน ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
การสนับสนุนเรื่องของประชาธิปไตยนะคะ ก็อย่าลืมไปเลือกตั้งนะคะ สมาชิกวุฒิสภานะคะ ในวันที่ 30 มีนาคมนี้ด้วยค่ะ ช่วงต่อไปนะคะเป็นช่วงของทีวีบริการนะคะ วันนี้บ่าวเอกมีข่าวสารมาบริการให้กับคุณผู้ชมอะไรบ้างนั้นนะคะ ไปติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับช่วงของทีวีบริการนะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 จังหวัดตรังครับ ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝากมาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้นะครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรังครับ ข้อความร่วมมือ ให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไม่สามารถมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภานะครับสามารถข้อคำร้องลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งนะครับ ได้ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 มีนาคม 2517 สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรังหมายเลขโทรศัพท์ 075 216 045 ในวันและเวลาราชการนะครับ วัดสิทธิชัยหลังสั้น หรือว่าวัดคลองเตงอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน บวชฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆรับสมัครนะครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 26 มีนาคม 2517 รับเด็กที่มีอายุ 15-19 ปีนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 083 594 6703 ศาลเจ้าพระพิฆเนศพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ จัดงานครบรอบประจำปี 2517 เริ่มงานนะครับ วันที่ 14 ถึง 15 มีนาคม 2517 บริเวณข้างหมู่บ้านไทยสมุทรนะครับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับก็สามารถมารวมงานบุญงานกุศลได้นะครับ คณะสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยรามคำแหงเปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาโทในโครงการพิเศษ หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาสื่อสารมวลชน รุ่นที่ 3นะครับเปิดรับสมัครนะครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 9 พฤษภาคม 2517 ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวมากนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 064 2021 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ อบต.ควนธานีครับสอบราคาซื้อรถกระเช้าไฟฟ้ารถยนต์บรรทุกชนิด6ล้อ จำนวน1คันนะครับ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้นะครับ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 6 มีนาคม 2517 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 263 023 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับช่วงของทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณบ่าวเอกนะคะช่วงต่อไปนะคะติดตามราคาสินค้าเกษตรประจำวันนี้ค่ะเริ่มต้นกันที่ราคายางพารานะคะยางแผ่นดิบค่ะอยู่ที่62บาท10สตางค์นะคะยางแผ่นรมควันชั้น3อยู่ที่64บาท50สตางค์ค่ะน้ำยางสดณโรงงานนะคะอยู่ที่61บาท50สตางค์ค่ะผลปาล์มทลายนะคะอยู่ที่5บาท80สตางค์ถึง6บาท20สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะผลปาล์มร่วงค่ะอยู่ที่8บาท50สตางค์ต่อกิโลกรัมน้ำมันปาล์มดิบเกรด A นะคะอยู่ที่33บาท8สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ พยากรณ์อากาศนะคะช่วงนี้จังหวัดตรังมีอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้ากับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า1เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะวันนี้นะคะอุณหภูมิสูงสุดประมาณ36องศาเซลเซียสวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ20องศาเซลเซียสค่ะและวันนี้นะคะดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:39 น.ค่ะวันพรุ่งนี้นะคะดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:38 น.ค่ะ ค่ะก็ฝากเตือนเน้นย้ำนะคะในเรื่องของภัยแล้งในช่วงนี้นะคะ จังหวัดตรังนะคะ ก็ประกาศพื้นที่เตือนภัยไปถึง 8 อำเภอแล้วนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะ ก็ควรที่จะมีการเตรียมความพร้อมรับมือกับสภาวะภัยแล้งที่เกิดขึ้นด้วย และในพื้นที่ที่ประสบภัยนะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งให้กับหน่วยงานในพื้นที่ได้ทราบนะคะ อย่างเช่นอบต หรือทางอบตก็สามารถที่จะแจ้งขอความช่วยเหลือนะคะ จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรัง หรือจะเป็นค่ายทหารนะคะ ที่ลำพูรานะคะ กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ในการสนับสนุนในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคก็ได้ค่ะ และวันนี้นะคะก็หมดเวลาของข่าวตรังยามบ่ายแล้ว ดิฉันพร้อมด้วยทีมข่าวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ